นายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าปัจจุบันมีหลายวัดทยอยร่วมเจตนารมณ์เผาศพโควิดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายโดยมีวัดในพื้นที่กรุงเทพมหานครจำนวน หกสิบสอง วัด วัดในจังหวัดปริมณฑลจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วัด วัดในส่วนภูมิภาคจำนวน สี่ร้อยเจ็ด วัด รวมทั้งสิ้น ห้าร้อยเก้าสิบสาม วัด ทั้งยังมีวัดที่มีศักยภาพและมีพื้นที่เพียงพอในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากรทางการแพทย์ โดยใช้พื้นที่วัดจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม ศูนย์พักคอย และสถานที่กักตัวรอดูอาการผู้ติดเชื้อ เพื่อรองรับผู้ป่วยที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นทุกวัน ปัจจุบันพบว่ามีวัดและสถานที่ในสังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติทั่วประเทศ ได้ดำเนินการปรับพื้นที่แล้วจำนวน หนึ่งร้อยสิบแปด แห่งซึ่งมีความพร้อมรองรับและสนับสนุนการดำเนินงานทางการแพทย์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้สั่งการให้พศ.ดูแลคณะสงฆ์และผู้ปฏิบัติหน้าที่ใกล้ชิดอย่างเต็มที่ โดยให้พิจารณาจัดหาอุปกรณ์ป้องกันเชื้อให้ทางวัดอาทิ ชุด พี พี อี และอุปกรณ์ทำความสะอาด อีกทั้งเร่งประสานขอฉีดวัคซีนให้พระสงฆ์ สัปเหร่อ และผู้ปฏิบัติหน้าที่ใกล้ชิดอย่างเร่งด่วนต่อไป